เกษาบุตร รู้จักกันดี ทางมิวสิกนะครับ และ ลูกพ่อขุนภาพยนตร์ ลูกพ่อขุนภาพยนตร์ใช่ไหม แม่กว่าจะเข้าใจผิดนะเนี่ยปีนี้ไม่เอาหนังมาฉลองสามวันสามคืน ขบวนกำลังนำเข้ามานะครับมีขบวนตุง สวยงาม ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับในปีนี้จารึกไว้ เป็นไงผู้ใหญ่ประมวลชัยสมใส ภูมิใจเนาะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจ แต่ที่ดีใจออกหน้าออกตาร้อยตรีสิริกินอยู่นี่ปรบไม้ปรบมือนะ สาวงามที่เราจัดสรรมานะครับในวันนี้ ถือกระทงมาเพื่อที่จะ ให้ประธานและผู้มีเกียรติได้ลอยกัน เมีย บัว ซ้อมมาเป็นอย่างดีท่านกำนันสุวัสดิ์ ซ้อมมาเป็นอย่างดี สวยงาม ไม่มีที่ติ จะมีที่ติอยู่อย่างเดียวว่า ทำไมทำได้ดีจังเลย นั่นคือข้อตินะ โอ้ย หัวหน้าทีมไม่ใช่ใครที่ไหน ท่านผอ.ชาติชัยจันทร์คำ อัมพรเนาะ
ตอนไหนกระเตเตอร์แม่มันยก
พี่น้องบานี่จัดให้ตามคำขอแล้วครับเสียงกลองเสียงสาบ
โอ้ยอยากลูกหัวรีบเหลือเกินนะครับ คุณพ่อกำนันฉลองตัวพระองค์อย่าเพิ่งลุกเต้นนะ สงบจิตใจไว้ก่อนนะพี่ เดี๋ยวพุ่มกับลองดูนะถ้าจบสุดท้าย คุณหมออภร จะโด่งดังเหมือนที่ผมคิดไว้เลย เนี่ย ประธานยังปรบมือตามมาคิดดู เยี่ยม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะก็ มาเป็นปีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณกับความตั้งใจจริงที่จะสืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม ให้กับพี่น้อง ทั่วโลกได้รับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ แม่ผู้กำกับครับ จัดต่ออีกสักสามวัน ภาพแห่งความงดงามภาพแห่งความทรงจำที่เกิดขึ้นณที่ตรงนี้ ขออโหสิกรรมนะครับเพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ล่วงเกินต่อพระแม่คงคานะครับ นี่ เราจะชมท่าสุดท้าย คุณหมออมพรจะกระโดดน้ำให้ดูนะครับ ขอบคุณคุณนายเปรมนะครับแอบเชียร์อยู่ด้านหลังร่วมกับ คุณหมออมพร หลังจากที่เราเห็นคุณหมออมพรโดดน้ำนางเราก็จะกระโดดตามนะครับ เราจะไปว่ายออกไปโน่นนะครับหน้าเวที ตัดเลยเนี่ยผมว่า เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติ ขอบคุณเสียงพัฒน์ปานรัตน์ผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านกำนันสุวัฒน์แสงออง พร้อมแล้วก็จะได้ลอยนะครับกระทงเพื่อความเป็นสิริมงคล คุณหมอติ๋มของเราก็จะได้ลอย เพื่อที่จะทุกโศกโรคภัยและ จะได้สิ่งที่ดีเป็นมงคลนะครับเกิดขึ้นกับตัวเรา คุณหมอแดงนะครับพร้อมด้วยนาง นพมาศเนาะ วันนี้นางนพมาศนะครับ พร้อมแล้วขอเรียนเชิญท่านได้ปล่อยได้เลยครับ สาธุขอเสียงปรบมือลอยไปแล้ว ผู้กำกับก็ลอยนะครับกำนันผู้ใหญ่ประมวลชัย สมใสนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ปล่อยโคมนะครับ จาก ปล่อยกระทงนะครับลอยไปแล้วก็จะปล่อยโคมไปเพื่อ ให้พบกับแสงสว่างในชีวิตตลอดไป เรียนเชิญผู้กำกับมาแตะกัน สาธุปรบมือโอ้ สุดยอด ท่านผู้กำกับเชิญครับ ไปแล้วโอเค จบจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปที่เวทีกลางนะครับ พบกับพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนั้น เราจะได้บรรเลงเสียงเพลงเพราะๆ รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของในเรื่องของลมนะครับฟ้าฝน เดี๋ยวช่วงต่อจากนี้ไปท่านประธานในพิธีท่านจักรรัตน์ผู้ช่วยจะได้ไปที่เวทีกลางนะครับ เพื่อที่จะไปพบกับพี่น้องไปนะครับพบแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคลในชีวิตของท่านตลอดไป ขอให้โชคดีโชคดีครับสาธุ สิ่งไหนไม่ดีก็คือสิ่งที่เราได้ลอยไปแล้วก็คือทุกโศกโรคภัยออกไปแล้ว ลมอาจจะแรงปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆไม่เป็นปัญหาขอให้ท่านตั้งใจที่เป็นเป็นบุญเป็นกุศล ลอยไปแล้วก็ถือว่า สิ่งที่ไม่ดีงามนี้
หลวงพ่อเพชรหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้า
สาธุร่วมแสดงความยินดีกับทุกท่านแหละนะครับที่
โลโล
ได้ลอยกระทงกัน
โลเทส
เชิญครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้งานไหลเรือไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับทางบ้านร่องบงของเรานะโยมเนาะ
นะครับพบแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคลในชีวิตของท่านตลอดไป ขอให้โชคดีโชคดีครับสาธุ สิ่งไหนไม่ดีก็คือสิ่งที่เราได้ลอยไปแล้วก็คือทุกโศกโรคภัยออกไปแล้ว ลมอาจจะแรงปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆไม่เป็นปัญหาขอให้ท่านตั้งใจที่เป็นเป็นบุญเป็นกุศล ลอยไปแล้วก็ถือว่า สิ่งที่ไม่ดีงามนี้
โลโลเทสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สาธุร่วมแสดงความยินดีกับทุกท่านแหละนะครับที่
โลโล
ได้ลอยกระทงกัน
โลเทส
เชิญครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มาร่วมบุญกันในวันนี้งานไหลเรือไฟ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับทางบ้านร่องบงของเรานะโยมเนาะ